อันนี้ผมทำให้ผมรู้สึกแปลกใจนะครับว่า คุณทักษิณยังอยู่ในฐานะที่เป็นนักโทษ และก็ได้รับการพักโทษอยู่ จะไปเคลื่อนไหว การเมือง ในประเทศเพื่อนบ้านเกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านได้อย่างไร ครับเมื่อวานผมได้เห็น Twitter หรือว่า X ของ ผู้เล่นที่ใช้นามว่า ครูไทยไม่สูญ ได้โพสต์ เอกสารเกี่ยวกับของสำนักข่าว VOA เบอร์มา นะครับ ซึ่งเป็นการ โพสต์ จดหมายข่าวที่เป็นภาษาพม่าครับ ภาษาพม่าเพียงแต่ว่ามีคำทับศัพท์ เกี่ยวกับชื่อของคุณทักษิณที่เป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งผมก็พยายามที่จะอ่านแต่ว่า ก็ไม่สามารถจะแปลได้เพราะว่าไม่มีความรู้เรื่องภาษาพม่านะครับแต่ว่าเอาละเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยก็ พยายามที่จะไปดูในรายละเอียดว่าข่าวนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะครับ ก็ได้พบ คำแปลหรือเนื้อหาในทวิตเตอร์ ของ VOA Burmese เสนอข่าว ในช่วงมีนาคมถึงเมษายน 67 นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีไทย ได้พบกับกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ในพม่าหลายกลุ่ม เช่น พลเอกยอดศึก ประธาน RCSS ทับ SSA ผู้แทน KNU KNPP KNO และ NUG เพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาในพม่า ซึ่งอันนี้ผมทำให้ผมรู้สึกแปลกใจนะครับว่า คุณทักษิณยังอยู่ในฐานะที่เป็นนักโทษ และก็ได้รับการพักโทษอยู่ จะไปเคลื่อนไหว การเมือง ในประเทศเพื่อนบ้านเกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านได้อย่างไร อันนี้ไม่นับการเมืองในประเทศนะครับในการเมืองในประเทศเนี่ยคุณทักษิณเคลื่อนไหวอยู่บ่อย อยู่แล้วนะครับ จึงอยากจะตั้งคำถามเรื่องนี้ไปยังรัฐบาลและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ว่า 1. การพบกันระหว่างคุณทักษิณกับ ชนกลุ่มน้อยของพม่าเนี่ย เป็นความจริงหรือไม่ 2. รัฐบาลได้รับรู้ และก็อยู่เบื้องหลัง การเคลื่อนไหวของคุณทักษิณ เกี่ยวกับกลุ่มชาติพันธุ์ในประเทศพม่าหรือไม่ 3 เหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ เกี่ยวข้องกับการลาออกของ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ คุณปราณปรีเมธานุกรหรือไม่ เพราะว่าคุณปราณปรีก็มีบทบาทในเรื่องสันติภาพใน ประเทศพม่าเช่นเดียวกันครับ 4. การนัดพบกันของคุณทักษิณ กับกลุ่มชาติพันธุ์ชนกลุ่มน้อยในพม่าเนี่ย รัฐบาลทราบหรือไม่ว่ามีการพบกันที่ไหน พบกันเมื่อไหร่นะครับและก็พบกันอย่างไร 5. กรมราชทัณฑ์ได้พิจารณาพฤติกรรมหรือความเคลื่อนไหวของคุณทักษิณ ที่ทำตัวเป็นนักโทษพิเศษ ได้รับอภิสิทธิ์ชนเป็นนักโทษเทวดา แล้วก็เคลื่อนไหวนอกเหนือบริบทการเป็นนักโทษหรือไม่ 6. กรมคุมประพฤติ ซึ่งไม่ได้ติดกำไล EM ให้กับคุณทักษิณ ไม่สามารถที่จะตรวจสอบติดตามความเคลื่อนไหวของคุณทักษิณได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนี้เนี่ยกรมคุมประพฤติจะทบทวนการไม่ติดกำไล EM ของคุณทักษิณหรือไม่ครับ 7. ถ้าการพบ ของคุณทักษิณกับชนกลุ่มน้อย ซึ่งอาจจะพบในบริเวณชายแดนพม่า หรือในพื้นที่ของประเทศพม่า หรือที่ไหนก็แล้วแต่ละที่นอกเหนือที่คุณทักษิณได้แจ้งกับกรมคุมประพฤติเนี่ย คุณทักษิณได้ขออนุญาต หรือได้แจ้งให้กรมคุมประพฤติได้ทราบหรือไม่ นะครับผลการเคลื่อนไหวของคุณทักษิณในครั้งนี้เป็นการเคลื่อนไหวการเมืองระหว่างประเทศ ซึ่งแม้ว่าจะไม่มีระเบียบ ของกรมคุมประพฤติที่จะห้าม เพราะกรมคุมประพฤติเนี่ยจะมีระเบียบ5ทำได้และก็5ห้าม แต่ว่าการเคลื่อนไหวทางการเมืองเนี่ยก็ไม่ได้เขียนชัด ว่าจะห้าม แต่ว่าเมื่อคุณทักษิณเคลื่อนไหวในลักษณะเช่นนี้ ก็เกิดกระแสวิจารณ์ในสังคมเนี่ย มากครับ จึงภาษาพระเขาเรียกว่า โลกวัชชะคือโลกตำหนิติเตียน เพราะฉะนั้นหน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยจะดำเนินการเรื่องนี้อย่างไร ผมอยากเรียกร้องไปยังรัฐบาล และก็หน่วยงานที่รับผิดชอบ ได้ออกมาชี้แจงว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นความเคลื่อนไหวที่ของคุณทักษิณเนี่ยเป็นความจริงหรือไม่ และได้รับ การสนับสนุนจากรัฐบาลหรือรัฐบาลให้การสนับสนุนเรื่องนี้อย่างไรหรือคุณทักษิณ ไปดำเนินการเช่นนี้เนี่ยในนามรัฐบาลหรือไม่ คนที่ให้คำตอบ ได้ชัดมากที่สุดก็คือรัฐบาลกระทรวงการต่างประเทศและหน่วยงานความมั่นคง ของชาติของประเทศนะครับ ช่วยตอบคำถามนี้ด้วยเพราะว่าประชาชนคนไทยเกิดข้อสงสัยในความชัดเจนเรื่องนโยบาย ความสัมพันธ์ระหว่าง ไทยกับพม่า และสถานะของคุณทักษิณในฐานะนักโทษ ออกไปเคลื่อนไหวในลักษณะเช่นนี้เนี่ยทำได้หรือไม่ นะครับ จึงอยากจะขอคำตอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ